ไปจ้า
จะไปยิงยาว
ไปเล่นสงกรานต์กันพี่น้องบางแสน
ใช่แล้ว
ไปบางแสนกันนะจ๊ะเนาะกำลังเอาน้ำขึ้นจ้ะพี่น้อง เตรียมพร้อมค่ะ เตรียมพร้อมแล้วจ้ะพี่น้อง เตรียมพร้อมแล้ว
ตอนนั้นมาทำอ่ะอร่อย
เตรียมพร้อมเอาน้ำขึ้น เอาบ่ได้เต็มบ่นั้น
เดี๋ยวค่อยไปหาไอ้เนี่ย
เตรียมพร้อมแล้วจ้า ไปเล่นสงกรานต์กันจ้ะ ไปจ้ะ ไปไปสิฮอดบางแสนบ่น้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่เขาเริ่มเล่นกันแล้ว รถเริ่มติดแล้วเด้อนี่เนาะแม่นบ่
อืมใช่ติดหน่อยไหม
ช่วงนี้กำลังห้าโมงเองฮอดเที่ยงจ้ะ
อ้าวตั้งเล้าขายเลยไม่ตำรวจจับไง
เออเออสองข้างทางเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้ะมาม่วนๆนำกัน
ซื้อของใน
นะ
เป็นตาม่วนจ้ะพี่น้องเบิ่งแหน่
ปั๊ม
เออเอาออกเอาไปให้เขากันแหละ
<laughs>
นู่นดูวัด มีวัดด้วย
ไปจ้าทางโล่งโล่งเด้อพี่น้องแหน่ทางไปบางแสนไปได้นี่ทางโล่งโล่งนะถึงแล้วจ้า บางแสน
อะไรของลุงวะลุงก็เปิดไฟเลี้ยวดิลุง
<laughs> บางแน่รถติดค่ะมาหอดหม่องรถติดเลยรถเยอะ บางแสน
จมมือไอ้ย
หอดบางแสนแล้วจ้ะพี่น้องว้าวถึงแล้วปลาตัวใหญ่ๆนะเพื่อจะโค้งหอดถึงแล้วจ้า บางแสนจ้ะพี่น้องแน่รอคักลูกชายแน่คุณคนหลายหลายพี่น้องของกินหลายหลายจ้ะว้าวอุ้ยลมค่ะพี่น้องบรรยากาศมาฝากพี่น้องลมค่ะ ว้าวตำกล้วยยั่วๆจ้ะพี่น้องมาสั่งกินตำกล้วยจ้ะ อันนั้นเขาเรียกตำอะไรตำป่าเหรอตำทะเลเหรอ ตำทะเล ตำถาดใช่ไหม ว้ายน่ากิน หมูสีพริก ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ โอ้ย สุด สุดมาเที่ยวทะเลพี่น้อง <laughs> แดดคักคนก็หลายหลายมึงนะ โลกคัก ดูนางมาเล่นทะเล นางมาเล่นทะเลนางย่านน้ำทะเล <laughs> ล้างหน้าล้างปากล้างปากโอ้ยล้างปากน้ำเค็มดิลูกบาย <laughs> โดนตาเนาะ ยิ้มหวานก่อน กอย่ากอย่ามันถึงตาน้อง ไงจ้ะขี่กันสามคนเด้อนี่จับ <laughs> ว้าย เอายกมือยกมือ ยกมือ เออ ไปไป ไปน้ำกรดบ่ได้จ้าย่านมันลึกพี่น้องเอ้ยบางแน่มันขี่สามคนกับไปอะลาด มาและจ้ามาและจ้าเห็นบ่เนาะพี่น้องเอ้ยบางแน่ <laughs> โอ้ย <laughs> โอ้ยเป็นตาย้านเว้ย ตอนแรกจ้ะพี่น้องตอนแรก ค่ำมาไปบ่ได้เลยวันนี้ ออกจากบางแสนบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยพวกนี้ ติดยาว พู้น บางคนก็ต้องย่างเอาไหม <laughs> ติดยาวเลยเด้อนี่ สิบ่สี่ห้าทุ่มเที่ยงคืนพู้นบ่ฮอดบ้านมึงเนี่ย
เราใจ
ไปไป